สวัสดีครับน้องซันนะครับจากร้านกุยช่ายมหานครนะครับกุยช่ายไส้แน่นแป้งบางครับมีทั้งกุยช่ายเผือกแล้วก็หน่อไม้นะครับบะจ่างแล้วก็กุยช่ายทอดนะครับยังไงฝากพี่ๆชาวจันทบุรีนะฮะแวะมาอุดหนุนร้านกุยช่ายร้านน้องซันได้นะครับกุยช่ายมหานครครับ แป้งบางไส้แน่นเลยครับพี่นี่น่าทานไหมฮะตัวนี้นะเป็น signature เลยครับเป็นตัวกุยช่ายแบบนึ่งนะฮะแบบแป้งบางครับแล้วก็มีเผือกแล้วก็หน่อไม้ครับ นอกจากนี้นะฮะเราก็ยังมีตัวเป็นของบะจ่างไส้เค็มด้วยครับ ไส้แน่นๆเลยครับ
ปกติขายอยู่ที่ไหนคะ
ไส้เค็มสูตรโบราณฮะ มีไข่เค็มเห็ดมีกุนเชียง
ก็เอาออกบูธแบบนี้
กุ้ง แปะก๊วยนะฮะ
น้องทำแล้วได้ขิง
ครบมากเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ตัวกุยช่ายทอดนะฮะ แต่ว่าตอนนี้กุยช่ายทอดของเรายังไม่พร้อมนะ
ถ่ายรูปได้นะคะ
แต่ว่ามีเสิร์ฟตลอดแน่นอนนะครับยังไงฝากพี่ๆชาวจันทบุรีนะฮะ
หนูถ่ายรูปกับพี่ได้ หนูถ่ายรูปกับพี่ได้ลูก
แวะมาทานกุยช่ายอร่อยๆร้านน้องซันได้นะครับ กุยช่ายมหานคร และเจอกันนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะครับ แล้วมาทานกันเยอะนะคร
เออ เนี่ยพ่อไม่ต้องรีเซันเตอร์พรีเซน
บ